แห้งลง ริมโขงที่เฮาเคยเบิ่ง จูงแขนลงเล่นน้ำกัน ยืนฟากฝั่งมองไปใจหาย น้ำร้นลงเห็นโนนทราย เหลืออายทำใจกังวล อย่าลืมฮักเก่า เคยเว้าอยู่กันสองคน ให้ฮักอยู่อย่างมั่นคง ดังโค้งของฝั่งทาลา สาวข้ามฝั่งทำงานต่างแดน หาเงินเพื่อมาทดแทน ครอบครัวยากแค้นแสนจน หายไปปีกว่า บ่เห็นส่งข่าวมาดน พ่อแม่พี่น้องทุกคน กังวลรอเจ้ากลับมา กราบวอนพระยาศรีสัตนาคา
อืมทำนองบ่ถือ
ขอพรพระชัยเศรษฐา บูชาเจดีย์ธาตุหลวง ช่วยดลใจ ให้น้องกลับคืนฝั่งลาว ล้านช้างก็ยังเหมือนเก่า โขงเฮาฮักยังเหมือนเดิม
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก้าวแรก ของการสู่เส้นทางศิลปินพี่น้อง มื้อนี้มาห้องอัด อาจารย์ไชโยเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิออกมาเป็นลักษณะใด
ม่วนอยู่แหละ
เออ
ม่วนม่วนม่วนลองเบิ่งลองเบิ่ง
ออกมาเป็นม่วนแล้วนะ
<laughs> อ่า
ม่วน
ว่าม่วนอยู่
อ่า
ติดตามนะพี่น้อง ฝากติดตามนะพี่น้องนี่คือการเริ่มต้น
เริ่มต้นเริ่มต้นฝากติดตามเด้อพี่น้องชาวลาวอยู่ไทยเขาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเด้อ
อ่า
สู้ครับ
อ่าจากคู่เพลงนิรนามนั่นนี่ก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวน้องโสภาไว้แน่
อืม
นะซอยกันซอยกันดันเฮานะฝากกำลังใจถึงทุกคนนะพี่น้องทางสปปลาวทางพูนและทางไทยแน่ทางอยู่ทั่วโลกพนละนะซอยกันนะซอยกันดันนะให้ทุกคนอ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อให้ทุกคนปลอดภัยคิดถึงนะคิดถึงบ้านเฮาอย่าลืมกลับมาบ้านเฮาเด้อ
อืม
ซื้อ
ฝากผลงานไว้น้ำแน่
ซื้อซื้อเพลงมายังวะซื้อเพลง
เอิ้นน้องคืนฝั่ง
เอิ้นน้องขึ้นฟัง
เอินน้องขึ้นฟัง
เพลง อ่าก้าวแรก
ทีมงาน
เออ
เอินน้อง
ก็มาหาอาจารย์ชัยโยนะผู้ชำนาญ
คืน คืน